เพราะเราเป็นคนราชบุรีเกิดมาเราก็เห็นแบบมีโอ่งมาแล้วครับ มันเหมือนว่ามันปลูกฝังเราก็ไม่อยากให้แบบที่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำมาสูญหายไป
หากพูดถึงจังหวัดราชบุรี หลายคนคงนึกถึงโอ่งมังกรเป็นอันดับแรก ซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษตกทอดมาถึงรุ่นลูกหลาน ในอดีตรุ่นปู่ย่าตายายของเราใช้โอ่งในการกักเก็บน้ำฝนไว้ใช้ เพราะโอ่งนั้นมีคุณสมบัติที่ทำให้น้ำที่เก็บไว้มีความใสและคงความเย็น สำหรับลายมังกรที่อยู่ตามโอ่งนั้น มีความเชื่อกันว่ามังกรเป็นสัตว์นำโชค จึงทำลายโอ่งให้เป็นมังกรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใส่น้ำไว้ดื่มหรือว่าใส่น้ำไว้ซักผ้าหรือว่าไว้ใส่แบบรดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยครับมันเป็นโอ่งเคลือบใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าเราใส่น้ำใช่ปะน้ำมันก็จะใสสะอาด ก็คือมันจะเก็บความเย็นไว้ ทำให้เราแบบ ดื่มอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกสดชื่นการปั้นเนี่ยมันจะมีสามขั้นตอนนะครับ มีฐานมีกลางก็มีปาก สามขั้นตอนถ้าเสร็จ3ท่อนแล้วนะครับจะมีแผนก ที่เขามาตกแต่งเขาเรียกว่าช่างตีโอ่ง ก็คือว่าที่ผมต่อไว้3ท่อนแล้วใช่ไหมครับเอาน้ำล้างน้ำข้นๆล้างให้มันนิ่ม ล้างไว้ ประมาณคืนหนึ่ง แล้วตอนเช้าก็จะมาแต่งทรงตีได้พอตีเสร็จนะครับจะมีแผนกเป็นช่างเขียนลาย ก็เขียนลายครับมังกรเนี้ยเขียนลายเขียนลายเขียนลาย
เมื่อโอ่งมังกรเป็นที่นิยมและเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือเฉพาะตัวในการผลิต ทำให้ราคาในการขายสูงขึ้น อีกทั้งในปัจจุบันมีภาชนะอื่นๆที่มีราคาถูกกว่า สะดวกกว่า และสามารถใช้ทดแทนโอ่งได้ โอ่งมังกรจึงได้รับความนิยมน้อยลง
เพราะเราเป็นคนราชบุรีเกิดมาเราก็เห็นแบบมีโอ่งมาแล้วครับ มันเหมือนว่ามันปลูกฝังเราก็ไม่อยากให้แบบที่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำมาสูญหายไป เราก็เป็นแบบลูกหลานคนหนึ่งก็อยาก จะให้มันแบบมันคงอยู่ใช่ไหมครับถ้าเหมือนว่าพม่ามาปั้นหรือว่าใครมาปั้นเงี้ย เขาปั้นได้ประเทศเขาเปิดเสรีเขาก็ไปปั้นประเทศเขา แล้วคนไทย จังหวัดราชบุรีแล้วเนี่ย มันก็เหลือคนปั้นน้อยลงน้อยลงจนไม่เหลือเลย ตอนนี้ก็เด็กรุ่นใหม่ๆก็ไม่มีแล้วครับ
จากมรดกภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ทรงคุณค่า ค่อยๆหายไปกับกาลเวลา คนไทยหลายคนที่เคยทำอาชีพปั้นโอ่งต่างแยกย้ายกันไปประกอบอาชีพใหม่ ที่สบายและมีรายได้ดีกว่า เหลือเพียงแต่คนทำงานที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านคอยเป็นผู้สานต่อภูมิปัญญานี้ มีเพียงคนไทยอยู่ไม่กี่คน ที่ยังคงมีความศรัทธาและตั้งใจในการเป็นคนปั้นโอ่ง
ผมคิดว่า มันน่าจะหายนะครับเพราะว่า ดินที่เราใช้ปั้นก็เหลือน้อยลง มันเป็นดินเหนียวนะครับ มันมีใช้ที่ว่าในจังหวัดราชบุรีที่เดียว ผมว่าอนาคตก็อาจจะสูญ
ประเทศไทยคงมีเพียงจังหวัดราชบุรีที่ยังคงรักษาภูมิปัญญานี้ให้คงอยู่ แต่กับกระแสเวลาที่ไหลไปเรื่อยๆ โอ่งมังกรที่เคยขึ้นชื่อก็เริ่มเลือนหายไปในยุคโลกาภิวัตน์ อีกไม่นานก็คงจะไม่เหลือให้รุ่นลูกหลานในอนาคตได้เชยชมหากขาดคนปั้น
ลูกหลาน รุ่นแบบต่อๆไปอยากให้มาแบบมาศึกษาเรื่อง โอ่งมังกรสักนิดนึง เพราะสมัยนี้ลูกหลานก็คือว่าเรียนกัน อะไรเงี้ยจบมาทำงานสบายๆ แล้วก็อยากฝากว่าแบบ ให้แค่รู้จักโอ่งมังกรผมก็ดีใจแล้ว
โอ่งมังกรสะท้อนภาพอาบวิถี ประเพณีขนบเอื้อเมื่อหนหลัง ประณีตปั้นควั่นเผาเข้าเตาดัง ก่ออลังการศิลป์เป็นชิ้นงาน